เห็นไหมมันต้องมัดอย่างนี้นี่นี่ดูนี่มันขึ้นแบบเรียบๆเลย อันนั้นมัดเข่าตั้งเกินมันจะขึ้นแบบเอ็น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  ฮะ มันตั้งเข่าเยอะเกินตั้งเข่ารับลมเยอะเกินเพราะว่าไม้ว่ามันหักเลย เพราะว่ามันหักเร็วเลย ว่ามันหนักตูดไม่ต้องกลัวว่าว่ามันจะคว่ำว่ามันจะแพนหรอกว่ามันจะหงายท้องหรอกมันไม่หงายท้องหรอกว่ามันหนักตูด ขนาดผมว่ามันไม่หนักตูดไม่หนักหัวไม่หนักตูด ว่าผมยังลงเสมอเลยไม่มีไม่มีคว่ำ เออเดี๋ยว ฮะ เห็นไหม